เตรียมชุบชีวิตแมมมอธคืนสู่ขั้วโลกเหนืออีกครั้ง ขอขอบคุณผู้สนับสนุนยืดเปล่าเสื้อยืดแต่ไม่ย้วย แมมมอธเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ในยุคน้ำแข็งที่สูญพันธุ์ไปจากโลกนี้เมื่อประมาณ สองหมื่น ปีก่อน ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ทีมนักวิทยาศาสตร์ได้พยายามอย่างหนักหน่วงที่จะคืนชีพให้กับเจ้าขนปุย แต่ก็ยังไร้วี่แวว จนเมื่อไม่นานมานี้ ทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดร่วมมือกับบริษัทโคลอสซอลได้ระดมเงินทุนกว่า ห้าร้อย ล้านบาท เพื่อฟื้นคืนชีพให้กับแมมมอธอีกครั้ง ซึ่งพบว่า ดี เอ็น เอ ของแมมมอธมีความใกล้เคียงกับช้างในปัจจุบันถึงร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสี่ โดยจะเป็นการเพาะตัวอ่อนลูกผสม ระหว่างช้างเอเชียกับแมมมอธและนำไปฝากเลี้ยงในแม่ช้างอุ้มบุญ ซึ่งคาดว่าโครงการนี้จะสำเร็จในอีก หก ปีข้างหน้า และมีแผนที่จะนำแมมมอธลูกผสมนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ขั้วโลกเหนือ